มาสักที เย้
ตรงกลางเลยครับ
ขอโทษครับ ทุกคนอยู่ตรงนี้หยุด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 แค่นี้โอ้โหพี่รัก
อย่าหายนะรางวัลที่หนึ่งนะ15งวดที่แล้วตรวจได้ยังจ๊ะ4 ใบ ถ้ารางวัลที่หนึ่งเก็บให้ด้วย
น้ำตก
ถ่ายงานเสร็จ
ใช่
อายะ ไอ้
15เจอกันวันที่
มีใครเข้าไปข้างในไหมคะวันนี้
ข้าว
เข้าค่ะหนูเข้าอยู่แล้ว
พรุ่งนี้อ่ะ
พรุ่งนี้ไม่มีงาน
วันที่หนึ่ง
วันที่หนึ่ง
มาซื้อแล้ว
วันที่หนึ่งไปกันด้วยนะ
ครับ
ไม่ได้ไปไง
ชิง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 กับแดงแดงอยู่ข้างบนเวทีอ่ะ
น่ารัก กลับบ้านกันดีๆนะคะเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้จริงๆก็มา
ส่ง
ได้ค่ะมา
กี่โมง
ประมาณ6 โมงเย็นถึง4 ทุ่ม
โอ้ยวันจันทร์ทำงาน
2 โมงเย็น
วันจันทร์ทำงานนะวันจันทร์ก็ต้องมาอีก
รอนานปะ
ไม่นาน
ไม่นานไม่นานค่ะแค่ก็แค่เดิน
ถ่าย งานเสร็จ
เอาจริงหรือตอบเป็นรักดารา
รอได้
สร้อยแหวนกันหมด
รอได้
ไปไหนหมดแล้วไปไหนหมดแล้วค่ะ
ไม่เหลือแล้ว
รอได้ตลอดชีวิตเลยอ่ะเนาะ
ฉันไม่มีกระเป๋า
สวยอ่ะสวย
สวยพี่ฟ้าสวยมาก
นัดไปไหนอะนะ
มีคนบอกว่าพี่ฟ้ายังอยากถ่าย challenge อยู่ไหมคะ
โอ้ชุดนี้ชุดพรุ่งนี้ดีกว่า
โอเค
เฮ้ยพรุ่งนี้โอ้
พรุ่งนี้
ยเขาไม่เคยมากันนะ
วันที่หนึ่ง
สวยชุดนี้มันเต้นไม่ได้
โอเค
ว่า งานเข้าเลย ทำงานกันสิ
ฟ้าค่ะแล้วพี่ฟ้าขึ้น T-Pop ด้วยไหมคะ ไม่แน่ใจแต่ว่าที่แน่ๆก็คือพี่ฟ้าเขาจะเริ่ม4 ทุ่ม 4 ทุ่มแล้วเราก็จะ on เพลง ซิงเกิลเลย
แล้วพี่ฟ้าร้องสดไหม
ต้องดูก่อนว่ามันมี choreograph เต้นเยอะหรือเปล่าอะไร
ไม่วันนี้คนเยอะเนาะ
หลายอย่างมีหลายอย่าง
จะได้ทำตัวถูก
อาจจะไม่ได้ น่าจะไม่ได้สดอยากให้ทุกคนฟัง original ที่
โอ้ยชุดมันเตือนอีกแล้วอ่ะ
มาใครคะ มาครั้งแรกปะ เหมือนไอ้ลักกี้เลย
เขาเป็นแฟนกัน
อ๋อเป็นแฟนกันเหรอ
ใช่
น่ารักจังอะเสียง
เป็นแฟนลักกี้เหรอ อยากดีน่ะ
เขาขอถ่าย
มาโอ้ยน้องตัวอ้วนมาก อู้น้องตูตามากเลย อู้ อู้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 
แล้วคือชุดสีเดียวพี่ฟ้าเลย คือชุดสีเดียวพี่ฟ้าเลย
โอ้ยเฮ้ยน้องน่ารักอ่ะ
ถ่ายรูป
อย่างแง้มนะ
น้องน่ารักค่ะ
หนังพลอยรักกี้
นางงามสวยกว่านางงาม
เว้ย
มาเวล
น้องน่ายับอ่ะ
ทำไมมันไม่ใช่หมามันสิงโตปะเนี่ย
มาเวล สิงโตมาเวล
ได้ยินว่ามาเร็วนะไม่ใช่มาเร็ว
น้องน่ายับมากเลยอ่ะ
ไม่ได้ด่าหัน
เขาบอกว่าพี่อิงกัดฟันอีกแล้ว
มาเร็ว อยู่มาเร็ว
พี่ซัน พี่ซัน
เน็ตพูด
เอากลับบ้าน
บ๊ายบาย รู้ใคร น่าจะเป็น
ของแฟนคลับไง
อันนี้อยากกินเป๊ปซี่เนี่ยน้ำแข็ง
ไม่กัด
ไม่หรอก
ไม่กัด
ทำไมกลัวพี่ซันกัดเหรอ
ให้ดูขาในกระโปรงหน่อย
ปุ้มปุ้ย
น้ำเหมา
No, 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 no duck, no lucky. มาเวล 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 อุ้ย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 
เวลาพีบอกจะให้อะไรอ่ะ สีชมพูอ่ะบอกจะให้อะไร
เองเหรอ
พี่ฟ้า
อ๋อ
วันที่6
เรื่องสี่เราไม่ได้เจอกัน
ไม่เจอ
ไม่เจอ
สามมี
ไม่บูมบูมบูมมันไปได้อยู่แล้วนะ
ในตารางเราจะไปได้วันที่
บูมบูมไปรอเจอได้ แต่มันไม่ได้มันไม่ใช่
มันไม่ได้ไงก็เจอพี่ฟ้าก็ไม่ได้เจอชัย
แล้วส่วนมากทุกคนจะ สะดวกมาวันไหน
วันที่6
อ๋องั้น final ก็ได้ค่ะ ได้
เอ๊ะ
พี่ฟ้าบอกแล้วนี่ไม่ได้รวมกันอยู่
เออ
เก็บไว้ในใจหรือเปล่า โอ้
ไม่เอาไม่รับไม่รับ
ขอบคุณที่มานะ
ยิ่งขึ้น T-Pop ขึ้น T-Pop
เขาบอกว่ายังไม่รู้ ไม่ได้แจ้งแต่ว่าพรุ่งนี้เขาให้มาซ้อมเยอะกว่าที่คิด ก็เลยไม่รู้ว่า แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้อะไรหรือเปล่าใหม่นะ
พี่ฟ้าถ้าใช้อ่ะอย่าลืมใช้ไมค์ตัวใหม่ด้วยนะ
ในเพลงมันจะมีคำว่า
เออ
G R A N
แกลน
ให้ทุกคนที่มา
แกลน
นี้ ร้องพร้อมกันตอนที่พี่ฟ้าร้องเดบิวต์เคยเห็นศิลปินเกาหลีปะ
เคย
เดี๋ยวลงในด้อมก็ได้
ข้างล่างก็เชียร์ มันมีร้องว่า
กี่โมงกี่โมงไม่กี่โมงพรุ่งนี้
G R A N D
อ๋อ
แต่เช้า
พี่ฟ้าอย่าลืม
อย่าลืมนะไปซ้อมนะกลับบ้านนะไปซ้อมกันนะคะ ไหนลองร้องไหนลองร้อง
G R A N D
ขออีกรอบนึงค่ะ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นะ
G R A N D G
เสียงก็ไม่ได้
G R A N D
มันคนละคีย์อ่ะพี่ฟ้า มันคนละคีย์
ซ้อมนะ ที่ไหนก็ได้ประสานกันมาได้เลย
K
นั้นเอากระดาษจดได้ไหมอ่ะตกภาษาอังกฤษ
ต้อง spoil เพราะเดี๋ยวทุกคนอ่ะ
แกลน G R A N D
อ๋อแกลนอ๋อโอเค
ไม่อยากเซอร์ไพรส์มากกลัวทุกคน กลัวเข้าไม่ถึง ยิ่งเรายิ่งชอบฟังพวกแบบ
โอ้
เมื่อย
ย เดี๋ยวเข้าไป
แต่เพลงนี้อ่ะฟังแล้วรู้สึกแบบ คือเพลงอ่ะมันมี ไม่ต้องแปลกใจถ้าเสียงมันไม่เหมือนพี่ฟ้าเพราะว่า เขาให้เป็นสี่คน ในเพลงเดียวกัน หมายถึงว่ามันจะมีอิงฟ้าในเวอร์ชันเซ็กซี่อิงฟ้าในเวอร์ชันเท่อิงฟ้าในเวอร์ชันน่ารักอิงฟ้าในเวอร์ชันแบบ เสียงแบบสวยๆอย่างเงี้ยแล้วเขาเอาสี่เสียงมา mix กัน ก็เลยจะดูเป็นเสียงพี่ฟ้าในเวอร์ชัน
แล้ว แฟนคลับต้องร้องเสียงไหน
เออนั่นน่ะสิ
เมื่อยอ่ะเมื่อยอ่ะเมื่อยอ่ะ
ปลาสวาย
เมื่อยอ่ะทุกคน ช่วยด้วย
มีแรปด้วย
โอ้
ไหนทำท่าหน่อยดิทำท่า
มีแรปด้วย
พี่ขวัญ
แบบ ไม่ได้
ลาบูบู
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 พี่ขวัญมีแค่ตัวเดียวเองนะ
พี่ฟ้าลองขอดิเดี๋ยวให้
มีแล้ว
มีและ
ไม่มีสีนี้
มีสีฟ้าแล้ว
หรอ ได้
เดี๋ยวนี้ทำกันบ้านนะ
ก็ดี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 แล้ว
ดีแล้ว
แต่ว่าไม่ค่อยแมท
ค่ะ
ถ้าใครซื้อผ้าอะไรคะ
พอมัดหมี่
นั่นไงมีพี่หมีข้างหลังอ่ะ
นั่นไงพี่
ให้ทายชุดนี้ราคาเท่าไหร่
มัดหมี่
99 บาท
20,000 25,000 30,000
เล็งขอเล็งหน่อย
290,000
มีคนไทยกู
มีคนไทยถูกแล้ว
50,000
300,000
เฉลย
200,000
50,000
300,000 300,000ทุกคน
35,300,000ซื้อเลย
บวกไปเลยว่าลุกวันนี้เท่าไหร่ใครบวกถูกบ้าง
35 ล้าน
300,000
3 แสน
300,000
35 ล้าน3 แสน
3 8 ล้าน
ก็ต้องนับไงนะ35 ล้านนี่3 แสน3 2 5 0 5 นะสมองไวป่ะ เร็วกว่าไหม
35 ล้าน
35 ล้าน 3 แสน
ให้ของเหรอ ให้ของ
ถ่ายรูปรวมไหมคะหนูเมื่อยค่ะ
พี่มา
ถ่ายรูปรวมไหมคะ หนูจะออกมาแล้ว หนูจะออกไปข้างนอกแล้ว
แล้วใครได้ แกหน่อยพี่รัฐแกหน่อย
เออันนี้ถ่ายรูปหรือถ่ายรูป
ดีดเข้าไงดีดเข้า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 
ถ่ายรูปหรือวิดีโอ วิดีโอหนึ่ง
เก็บไว้เป็นประจำใจรายวัน
ถ่ายรูปรวมไหมคะ
ถ่ายแล้วไงป้าหนูยังไม่ทัน
แต่พี่หันหลังใช่เหรอ
ไม่ ถ่ายแล้วทุกคนอ้าปากได้ไหมล่ะ
โอเคเซฟี่
มืออ่ะมันสวยเนาะ
สวยอ่ะ
มาสวายนะคะ
ตัน
อายุก็ใช่ไม่ใช่ว่าน้อยนะ
เมื่อยอะทุกคน I'm sorry นะ
พี่ฟันไม่น่าเห็นเลยอ่ะ
ทุกคนดูข้างหลังเราไปบ้างนะ ว่าแฟนคลับเยอะขนาดไหน โอ้เมื่อยช่วยด้วย พี่อิงน่าจะไม่ได้ถ่ายรูปรวมก็เลยให้ทุกคนดูอันนี้ไปก่อนว่าแฟนคลับเยอะมาก โอ๊ยเมื่อยว่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะถ่ายหรือเปล่าพี่แอม เพราะว่าหนูเมื่อยหนูก็เลยลุกออกมา โอเค พี่เบลมายืนตรงนี้ มายืนตรงนี้
เอาทางไหนก่อน
พรุ่งนี้4 ทุ่มเหรอ
ไม่ใช่พรุ่งนี้6 โมง
โอเคโอเคเดี๋ยวเจอตรงไหนก็บอกแล้วกัน
ไม่ค่อยมีเวลา
พี่มีขอบคุณนะคะ
ไม่แต่มันเหมือนพี่ฟ้าเลย
2 ปีไงก็ยังเหมือนเดิมนะยังอยู่เหมือนเดิม
พี่ฟ้าตั้งชื่อยัง
ต้องตั้งคนงามเขาไหมอ่ะ
ทุกคนงามเหมือนพี่ฟ้ามากเลยอ่ะ
ชื่อละกัน
พี่ฟ้าตั้งชื่อยังอ่ะ
อะไรนะให้ทุกคนช่วย
ตัวเมียนะลูกไม่ใช่ตัวผู้นะ อะไรนะเขาบอกไม่เอาคนงาม
พี่อย่าลืม follow นะคะมัน7 ล้านแล้วนะเราเป็น8 ล้านแล้วพี่นะช่วยนะช่วยนะ
บ๊ายบาย
อ่า
ให้แล้วใช่ไหม
ฟังครับเขาทำขวัญนี่แบบเพราะมาก
ถ่ายไม่ถ่ายเลยอ่ะ
ไปด้วยอ่ะ
อุ้ยพี่ซันขอตัวหนึ่งได้ไหม ขอตัวหนึ่งได้เปล่าฉันไปแล้ว
พี่อย่าลืมใส่ชุดกบนะ อย่าลืมใส่ชุดกบนะ
ใส่มาพรุ่งนี้ดีกว่า
เค
พรุ่งนี้มีอะไรอ่ะ
เอาไม่
ไม่เขาไม่ให้เข้าหอค่ะ แต่รอข้างหน้าได้ค่ะหน้าหอ โอเคฮะ
บ้านดีๆนะลูก
bye bye
บ้านดีๆนะจ๊ะ บ๊ายบายเจอกันวันดีนะจ๊ะลูกรัก
แป๊บนึงหนูขอออกไปถ่ายพี่
รักนะอย่าลืมไปเชียงใหม่นะบ๊ายบายบ๊ายบาย
พี่ยุ้ยพี่ยุ้ยหนูขอโทษค่ะพี่ยุ้ย ขอโทษนะทุกคนขอโทษนะขอโทษค่ะทุกคนขอโทษขอโทษ sorry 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 ค่ะ sorry ค่ะ sorry หนูขอโทษ
บ๊ายบายค่ะ
ทุกคนระวังนะ ระวังรถเลี้ยวนะ
รักนะ รักนะ ระวังรถนะ ขอหัวใจหน่อย
โอเค
มาอีกแล้ว
บ๊ายบายพี่จันบ๊ายบาย
พี่จันบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่จันโอ้โห
โอ้โห ขอตัวหนึ่งได้ไหม
พี่ฟ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ Sorry. พี่ฟ้าพักผ่อนเยอะๆนะคะ
รักนะ รักนะ
พักผ่อนเยอะๆนะคะ
บ๊ายบาย
หมดยัง หมดยัง หมดยัง